สวัสดีทุกท่านกับช่อง แคทมี่ Channel นะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาย้อนรอยประวัติศาสตร์นะคะ จังหวัดยโสธร นั่นก็คือ พระธาตุกองข้าวน้อย ซึ่งตั้งอยู่บ้านตาดทอง ตำบลตาดทอง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะ ห่างจากอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรราวๆประมาณ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งพระธาตุก่องข้าวน้อยบ้านตาดทองจังหวัดยโสธร มีเรื่องเล่าขาน มีที่มาที่ไปอ้างอิงประวัติศาสตร์ นิทานดังเดิมนั่นก็คือ มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งซึ่งมีเพียงแม่และก็ลูกชายที่ชื่อทอง แม่อยู่ในวัยแก่ชรา ลูกชายที่ชื่อนายทองนี่เป็นหนุ่มรูปร่างกำยำ ในมื้อเกิดเหตุนายทองก็ไปทำไร่ทำนาตามปกติ ไปไถนาในช่วงฤดูเดือนเมษาพฤษภาซึ่งมันตรงกับหน้าร้อนของภาคอีสานนะคะ ไปทำไร่ทำนาไปไถนาตามปกติ ซึ่งปกติแล้วคุณแม่ของนายทองเนี่ยจะต้องหุงข้าวหาปลาอาหารไปส่งนายทองทุกๆเวลาเที่ยง แต่ พอดีว่ามื้อเกิดเหตุนั้นคุณแม่นายทองบ่สบายนะคะ โดยวัยที่แก่ชราบวกกับบ่สบายก็เลยเฮ็ดให้ อ่า เฮ็ดแนวกินไปส่งลูกชายช้า แล้วก็ได้แค่แนวกินไปบ่หลาย ได้ป่นกับกล่องข้าวน้อยน้อยกล่องหนึ่งไปส่งลูกชาย ด้วยความที่หิวโหยนะคะ ซึ่งมันเลยเวลา ที่จะต้องกินข้าวแล้วคือเลยเวลาเที่ยงนะคะ แม่ไปช้า แม่เอากับข้าวไปส่งนายทองช้า นายทองก็โมโหว่าเป็นหยังแม่คือมาช้าแท้ เปิดกล่องข้าวเบิ่งก็มีแต่กล่องข้าวน้อยน้อย ปั้นสองปั้นกับป่นถ้วยน้อยหนึ่ง ก็เลยด้วยความโมโหหิวก็เลยทั้งตีทั้งฆ่าทั้งด่าแม่ หยิบเอาด้ามจอบนะคะ หยิบเอาด้ามจอบฟาดหลังแม่ตีหัวแม่จนแม่สลบเหนือดนิ่งไป หลังจากนั้นนายทองก็เอากล่องข้าวน้อยกับป่นมานั่งกิน อย่างแซ่บอย่างนัว นะคะ พอกินอิ่มหนำสำราญเต็มที่แล้วนายทองก็เหลือบไปเห็นแม่ ตั้งสติได้เหลือบไปเห็นแม่นอนสลบอยู่กลางไร่นากลางแสงแดดที่ร้อนแผดเผา นายทองตั้งสติได้นายทองก็เข้าไปกอดแม่ ซึ่ง มันก็สายเกินไปแล้ว คุณแม่นายทองได้เสียชีวิตตรงกลางไร่นานั้นด้วยน้ำมือของนายทองเอง หลังจากนั้น เจ้าเมืองสมัยโบราณสมัยนั้นได้ตัดสินนายทองให้ประหารชีวิต เพื่อบ่เป็นเยี่ยงอย่างแก่บุคคลทั่วไป เพราะว่านายทองนี่ฆ่าบุพการี ตีฆ่าบุพการี แล้วก็เป็นลูกที่อกตัญญู ตัดสินประหารชีวิตนายทอง แต่ก่อนสิประหารชีวิตนั้น ให้นายทองตั้งสถูปก่อเจดีย์ก่อธาตุเพื่อไว้อาลัยแม่ เพื่อสดุดีแก่ความเป็นแม่นะคะ เพื่อยกย่องยกยอแม่ เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแก่ความดีของแม่ และก็ความที่บ่ดีของนายทอง ตั้งพระธาตุนี้ไว้นั่นก็คือพระธาตุกองข้าวน้อย ซึ่งเป็นชื่อที่เอิ้นต่อๆมาเป็นตำนานของชาวจังหวัดยโสธร ซึ่งตั้งอยู่ตำบลตาดทอง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร เรื่องราวเค้าโครงนี้ เป็นนิทานที่เล่าต่อกันมา เป็นเรื่องจริงที่เล่าต่อกันมา สืบทอดกันมา นั่นก็คืออีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดยโสธรค่ะ พระธาตุก่องข้าวน้อย มีขึ้นจริงเกิดขึ้นจริงณบ้านตาดทองแห่งนี้ ผู้ใดผ่านไปผ่านมา ผู้ใดมาเที่ยวยโสธร อย่าลืมแวะกราบไหว้สักการะชม เยี่ยมชมพระธาตุก่องข้าวน้อย ได้ที่บ้านตาดทอง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะค่ะ ตำนานนิทานอ้างอิงคร่าวๆก็เป็นไปประมาณนี้นะคะ ขาดตกบกพร่องจั่งใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แคทมี่ channel ค่ะ ตอนนี้เราเฮาก็หายไข้นะคะเฮาก็ส่วงส่วงในระดับหนึ่งนะคะ ดีขึ้นแล้วเฮาก็ออกโรงพยาบาลเมื่อวานนี้นะคะวันนี้ก็เลยเอ่ออยากกินฮ้อนๆพี่น้องมันบ่ส่วงคือแบบ แบบว่ามันมันเป็นยังไงล่ะคนคือจังมันเศร้าเศร้าไข้ใหม่เออ มันเศร้าไข้ใหม่ก็เลย อยากกินสดฮ้อนๆนะคะพอดีก็มากินแจ่วฮ้อนพี่น้องค่ะนะคะ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดยโสธรนะคะ พอดีมาซื้อของไปทายพบเอ่อสินค้าใหม่สินค้าตัวใหม่นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สินค้าตัวใหม่จะเปิดตัวอีกประมาณกลางเดือนนี้นะคะ แน่นอนนะคะ เป็นน้ำพริก น้ำพริกเผาหมูร่วนโบราณน้ำพริกแมงดา แล้วก็เอ่อยำยำกึ่งสำเร็จรูปเป็นยำน้ำปลาแดกนัวพี่น้อง อืมยำกึ่งสำเร็จรูปคือมีเครื่องครบให้เบิดสุอยางมีน้ำยำให้แค่อ่าเทน้ำร้อนใส่กระป๋องแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าค่ะ ตอนนี้เขาก็นั่งอยู่ร้านหมูจุ่มในสี่แยกถนนรัตนเขตนะคะ หลังโตลุงยโสธรนะคะร้านไหนน้อยน่ารักน่ารักเป็นบุฟเฟ่ต์เก้าสิบเก้าบาทนะคะ เออเดี๋ยวเขาก็สดหอนๆเดี๋ยวเขาก็จะกลับบ้านไปเฮ็ดเวียกต่อนะจ๊ะนะจ๊ะ
ไทยเรานี่ฉัตรสุดาเนี่ยได้ลงต่อเนื่องเลยนะ ลงมาครับเสิร์ฟ
มาดูว่า
ว่า
พยายามเรียกความมั่นใจกลับคืนมาครับหลังจากหลุดไปในเซตที่แล้วนะครับสำหรับตัว
ลงไปเสิร์ฟครับ
รสสาหร่ายเกาหลี ฟินไม่หยุด อร่อยได้ไม่สะดุด สนุกยาวไป
เล่นไหลยาวครับของปลื้มจิตนะครับ พัทยาครับลงเสิร์ฟ
เสิร์ฟครับพัทยา
ค่ะพี่น้องคะหลังจากที่เฮาไปเอ่อ ถ่ายงานถ่ายหยังแล้วแล้วมื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้รู้สึกว่าอ่าร่างกายเริ่มฟื้นฟูร่างกายเริ่มพอไหวบ่ค่อยวินปานใดบ่ค่อยเจ็บ หน้าอกเจ็บท้องปานใดนะคะก็ขับรถไป เฮ็ดภารกิจหลายๆอย่างนะคะซื้อของมาถ่ายพร้อมงานโน่นนี่นั่นถ่ายรีวิวนะคะมื้อนี้ก็ ก่อนสินอนนะคะก็มีเรื่องมาเว้าให้ฟังค่ะ ก็รู้สึกนอยแหน่จักหน่อยพี่น้องคะสืบเนื่องมาจากว่านี่ล่ะ แคทมี่บ่สบายเออบ่สบายมีอาการ อ่าหลังจากฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะคะวัคซีนวัคซีนโควิดเข็มที่สองแล้วมีอาการบ่สบายอย่างที่ทุกท่านรู้กันเนาะนะคะฉีดแล้วก็มีอาการ ก็คงบ่ต้องเอาหยังหลายนะคะก็คงจะเป็นอาการผลพวงมาจากวัคซีนนั่นล่ะ แล้วก็ได้ทำการลงสื่อโซเชียลไปบอกพี่บอกน้องนะคะบ่ว่าสิลงคลิปหรือว่าอ่าโพสต์ทาง Facebook นะคะได้บอกกัลยาณมิตรบอกพี่บอกน้องบอก เอฟ ซี คนที่ฮักแคทมี่ทุกคนว่าอาการเป็นจั่งใด ฉีดแล้วมันเป็นจั่งใดอัปเดตตลอดเวลา นะคะ แล้วก็พอดีมันมี มันมีผู้ใหญ่บางท่าน นะคะมา control แคทมี่อ่าโทรมาหาคุณแม่มาหาคุณแม่ แล้วก็ บอกว่าโพสต์หยังลงไปใน Facebook เฮ็ดหยังลงไปให้ลบซะเพราะว่าตอนนี้เขากำลังรณรงค์ฉีดวัคซีน อืม ให้ลบโพสต์เดี๋ยวคนสิบ่ฉีดวัคซีน อันนี้มันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะข่อยบ่ได้พิมพ์หมิ่นประมาทผู้ใดข่อยบ่ได้เว้าถึงผู้ใดบ่ดีบ่ได้เว้าถึงรัฐบาลคุณหมอแพทย์ อิหยังบ่ดีทั้งสิ้นนะคะไปไล่เบิ่งคลิปไล่เบิ่งทุกโพสต์ได้ข่อยบ่ได้ เว้าถึงว่าเพิ่นบ่ดีหรืออิหยังทั้งสิ้นบ่ได้เว้าถึงว่าวัคซีนบ่ดีวัคซีนอัปปีเลวร้ายอิหยังทั้งสิ้นข่อยบ่เคยเว้าเพียงแต่ข่อยบอกแค่ ว่า ผลกระทบจากวัคซีนอ่า อาการใกล้เคียงอาการผลข้างเคียงของวัคซีนคือมันแล้วตั้งแต่บุคคลแล้วตั้งแต่บุคคลแล้วแต่ภูมิคุ้มกันของแต่ละคนข่อยเว้าทุกคลิปบ่เชื่อไปรีเบิ่งได้ข่อยเว้าทุกคลิปหรือว่าไลฟ์สดทุกอย่าง ทุกคลิปข่อยให้เกียรติ ทุกๆอย่างเสมออืมไปไล่เบิ่งได้ให้เกียรติทุกองค์กรให้เกียรติ ทุกพนักงานทุกอาชีพทุกสาขาเสมอ นะคะ บ่มี ได้มีเจตนาที่จะอ่ เฮ็ดให้พี่น้องตื่นตระหนกตกใจอีหยังสิ้นข่อยมีเจตนาที่จะมาอัพเฟซอัพคลิปบอกแค่ว่ารีวิวตัวเจ้าของข่อยบ่ได้เว้าถึงบุคคลที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกข่อยบ่ได้เว้าถึง ตัวนั้นตัวนี้ผู้นั้นผู้นี้บ่ดีจั่งซั้นข่อยบ่เคยว่าพี่น้อง ข่อยบอกเสมอว่าให้หมู่เจ้าให้พี่น้อง นะคะเบิ่งเอาพิจารณาเอาว่าควรฉีดตัวใดบ่ฉีดตัวใดปรึกษาหมอก่อนฉีดข่อยบอกแล้วเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนฉีดข่อยบอกภูมิคุ้มกันของแต่ละคนก็บ่คือกันข่อยบ่เคยบอกว่าอย่าไปฉีดเด้อมันสิตายข่อยบ่เคยว่านะคะเพียงแต่รีวิวตัวของข่อยเอง รีวิวตัวของข่อยเองข่อยไม่เคยพูดถึงผู้ที่สามที่สี่บุคคลที่ห้าอืมข่อยเว้ารีวิวตัวของข่อยเองมันคือความจริงพี่น้องเพราะฉะนั้นแคทมี่บ่ได้ย้านผู้ใดทั้งสิ้นนะคะฝากไว้ตรงนี้เลยว่าแคทมี่ไม่ลบ แคทมี่ไม่ลบโพสต์ไม่ลบคลิปด้วยเพราะว่าแคทมี่ไม่ได้ทำการหมิ่นประมาทผู้ใดแคทมี่มารีวิวจากของซื้อว่ามันมีผลข้างเคียงตอนนั้นตอนนี้นะคะเพราะว่าแคทมี่ก็บอกอยู่ว่าแคทมี่ อาจสิเกิดก่อนกำหนดอาจสิเป็นน้อยเจ็ดเดือนซึ่งผ่าคลอดคุณแม่นี่ผ่าคลอดแคทมี่ออกมาอาจสิบ่เต็มปานใดอาจสิมีร่างกายทางในที่มันบ่โอเคมันก็เลยแพ้นะคะเออซึ่งลางคนก็บอกอยู่ ซึ่งอยู่ในคลิปทุกคลิปหนูก็บอกอยู่ว่าใครฉีดแล้วอาการเป็นยังไงมาแชร์ประสบการณ์กันผู้ลางคนมันก็เมนอยู่ว่าฉีดเข็มสองแล้วค่ะวิงเวียนนิดหน่อยแต่อาการปกติดีผู้ปกติเพิ่นก็มีพี่น้องเออผู้เป็นนั่นเป็นนี่ก็มีก็บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นญ้อนหยังนะคะผู้ปกติเพิ่นผู้สำบายดีเพิ่นก็มีพี่น้องก็ซ้ำซื้อเลขข่อยบอกสุคลิปบอกสุเทื่อว่าการฉีดวัคซีนแต่ละตัวแต่ละอย่างบ่ว่าแต่วัคซีนโควิดวัคซีนทุกแนว วัคซีนนี่คือเชื้อโรคการฉีดเชื้อโรคเข้าไปต้านเชื้อโรค อืมมันคือการฉีดเชื้อโรคคันร่างกายคนเรารับก็รับร่างกายคนเราบ่รับก็คือบ่รับ มันมีความเสี่ยงทุกอย่างบ่ว่าสิกินยาตอนใดกินยาพาราก็เสี่ยงพี่น้องอืมเพราะฉะนั้น บ่มีสิทธิ์นะคะที่จะมาบอกข่อยลบโพสต์หรือว่าอิหยังก็แล้วแต่นะคะ บ่มีสิทธิ์นะคะแคทมี่บ่ลบแคทมี่ยังยืนยันว่าแคทมี่สิเอาคลิปไว้เพื่อเป็นอ่า อิหยังล่ะ ความรู้ แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี คนที่ฮักแคทมี่ นะคะได้เบิ่งได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันบ่ได้เคยเว้าถึงเสื่อมเสียถึงบุคคลที่สามที่สี่บ่ได้เคยบอกว่าให้เซาฉีดเด้ออย่าไปฉีดเด้อนู่นนี่นั่นข่อยบอกเสมอบอกทุกคลิปว่ามันแล้วแต่ภูมิคุ้มกันแต่ละคนข่อยมารีวิวโตข่อยเองข่อยเว้าถึงโตข่อยเองเสมอเสมอ ข่อยบ่ได้เฮ็ดอิหยังเสียหายอิหยังเพราะฉะนั้นบ่ต้องมาบอกข่อยลบคลิปบ่ต้องมาถือวิสาสะบังคับข่อยผู้ใดหน้าใดก็บังคับข่อยบ่ได้ อืมนะคะ เพราะโตข่อยก็คือโตข่อยเองข่อยถือว่าข่อยบ่ได้เฮ็ดผิดกฎหมายหยังนะคะมันก็ขึ้นนำดุลพินิจของบุคคลของประชาชนแต่ละคนว่าควรจะฉีดไหมควรจะฉีดตัวไหนอืมคุณจะฉีดตัวนี้หรือว่าคุณจะฉีดตัวนี้หรือว่าคุณจะรอตัวนี้อืมก็แล้วแต่เขามันบ่มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลพี่น้องคะเพียงแต่หนูมาแชร์ประสบการณ์ลงคลิปอัปเดตอาการให้พี่น้องคนที่ฮักหนูแล้วเขาก็ติดตามเขาก็อยากรู้บ่แม่นว่า ข่อย สิตายแล้วข่อยก็ยังบอกว่า สบายดีค่ะ สบายดีค่ะอ๋อไม่เป็นไรเลยค่ะ มันก็บ่แม่น ข่อยบ่เฮ็ดให้แม่ข่อยให้คนที่ฮักข่อยสมมุติอะแม่ข่อยจังซี่มีโครโมโซมมียีน พ่อข่อยเอากันเนี่ยแม่ข่อยได้ข่อยออกมาข่อยก็ต้องได้โครโมโซมพ่อโครโมโซมแม่ยีนพ่อยีนแม่มาโครงสร้างมนุษย์การเป็นมนุษย์ข่อยก็ต้องได้จากพ่อจากแม่เพราะฉะนั้นถ้าข่อยแพ้ถ้าข่อยมีอาการ และยีนโครโมโซมข่อยคือพ่อคือแม่ข่อยถ้าเกิดพ่อกับแม่ข่อยฉีดอาจสิแพ้หรือบ่แพ้ก็ได้ก็บ่รู้อันนี้ก็ บอกเล่าบอกกล่าวเพิ่นบอกว่ามันเป็นจังซี่จังซี่เด้อบ่ซั่นก็ถ้า ตัวนั้นตัวนี้อืมก็บ่ได้ว่าเด้พี่น้องอืมก็ต้องบอกให้เพิ่นรับรู้ไว้แม่นบ่ เออมันก็บ่เสียหายหยังบ่แม่นว่า เป็นมาแล้วมันเป็นบ่เป็นมันเป็นมีมันแสดงอาการมันเป็นอาการโน่นอาการนี้มันสิตายนะพี่น้องก็สิบอกว่าสบายดีค่ะจังซี่ซะบ่มันบ่แม่นเฮาเว้าความจริงนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ภูมิคุ้มกันแต่ละคนผู้เพิ่นบ่เป็นหยังก็มีผู้เพิ่นอยู่แฮงสบายดีก็มีผู้เพิ่นนอนอยู่สองมื้อลูกตึงตังตึงตังไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็มีพี่น้อง นะคะอันนี้ก็ด้วยความปรารถนาดีด้วยความห่วงใยบ่สู่ผู้สู่คนเพราะฉะนั้น หนูบ่ขอเว้าถึงบุคคลใดทั้งสิ้นแต่ว่าก็มีผู้มาบอกนั่นล่ะว่า ให้ลบคลิปลบโพสต์แต่ว่าหนูบ่ลบหนูคิดว่าหนูบ่ได้เฮ็ดหยังเสียหายนะคะมีจั่งใด บ่ต้องฝากผู้นั้นผู้นี้มามาเว้ากับหนูโดยตรงนะคะบ่ต้อง ฝากผู้นั้นผู้นี้มาบอกหนูมีหยังย่างมาบอกย่างเอาเหตุผลมาคุยกันตรงๆนะคะโอเคนะคะเป็นห่วงเป็นใยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะจังใดก็แล้วแต่ดูแลเจ้าของนะคะแค่นี้อาการดีขึ้นแน่แล้วเว้าแบบๆเดี๋ยวๆพี่น้องเด้อไม่ต้องห่วงนะคะวันที่สิบสองนี้นานิตะไลฟ์ครั้งที่สิบสองวันเกิดผู้ใหญ่บ้านด้วยเจอกันจัดหนักจัดเต็มแน่นอนค่ะทีมแคทมี่ทีมพึ่งน้อยฝากเชียร์ฝากกำลังแรงใจฝากเอ็นดูเบิ้งแย่งน้ำเด้อพี่น้องเด้อไปก่อนจ้าซัมมีเด้อสวัสดีจ้าบ๊ายบาย